สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม N S Order นะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ ให้ไปที่ไฟล์ N S Order Installer นะครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ ให้ทำการคลิกขวาเพื่อแตกไฟล์ครับ เลือกไปที่ extract here ครับ ครับเมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า N S Order Installer นะครับ ให้เปิดเข้าไปเลยครับครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ Setup นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ครับเมื่อเราเปิดไฟล์ Setup ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าต่าง License ของตัว Crystal Report นะครับ ให้กด Accept ครับ กด Yes นะครับ เพื่อยืนยันการติดตั้งครับผมครับขั้นตอนนี้ให้รอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีหน้าต่างตัว Setup Wizard แสดงขึ้นมาครับผมครับเมื่อหน้าต่าง Setup Wizard แสดงขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้ากด Next นะครับครับกด Next ไปเรื่อยๆนะครับครับกด Yes เพื่อยืนยันการติดตั้งนะครับ ครับเมื่อเราทำการติดตั้งสำเร็จนะครับอ่ามันจะขึ้นหน้าต่าง installation complete นะครับอ่าให้เรากด close เลยครับครับทีนี้ให้ไปดูที่หน้า desktop นะครับ เวลาเราติดตั้งโปรแกรมสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะมีไอคอน nsorder.exe แสดงอยู่ครับ เป็นไอคอนโปรแกรมตัวนี้นะครับครับ ก่อนเข้าใช้งานนะครับให้ลูกค้าดู format วันที่นะครับที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ วิธีดูก็คือให้เราดูที่มุมขวานะครับของเครื่องนะครับของจอเครื่องครับ ตัวนี้ให้ตั้งเป็นรูปแบบวันเดือนปีนะครับ ก็คือตามตัวอย่างเลยครับถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ของลูกค้าท่านใดนะครับยังไม่ได้ตั้งรูปแบบวันที่เป็นวันเดือนปีนะครับให้ไปตั้งที่ Control Panel นะก็คือเข้าไปที่ Control Panel ครับจากนั้นเข้าไปที่ Clock and Region นะครับเลือกเป็น Region ครับผมให้เลือกเป็น Additional Setting นะครับไปที่แท็บ Date นะครับครับเมื่อเข้ามาที่แท็บ Date นะครับให้มาดูในส่วนของ Date Format นะครับตรง Short Date นะครับให้เลือกตามตัวอย่างนะครับเป็น D M Y Y Y นะครับเมื่อเราเลือกตามตัวอย่างเรียบร้อยนะครับ ให้กดโอเคเลยครับครับกดโอเคครับผมทีนี้ขั้นตอนการตั้ง format วันที่ก็เสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นให้เราทดสอบเข้าโปรแกรมดูนะครับทำการดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับครับกดเข้าสู่ระบบเลยครับครับถ้าโปรแกรมเข้าใช้งานได้ตามปกติครับเหมือนกับตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ